สวัสดีครับท่านผู้ชมพี่น้องท่านครับ มาอีกแล้วครับพรานพอกะเทินครับผม พรานพา กับพรานนบครับคือเก่ามือนี้ ขอบคุณครับพรานนบลงลุยแล้วครับ ครับมื้อนี้ก็พามาลุยดงปลาไหลครับ มาหมายปลาไหล ว่า ลองเบิ่งว่าสิหมานหรือบ่หมานมื้อนี้ ก็ หลังจากที่บ่ได้พ้อกันโดนแล้วครับหลายอาทิตย์แล้วบ่ได้ลงคลิป <laughs> ก็ยากภารกิจเนาะครับเนาะ เอามื้อนี้มีโอกาสก็เลยมาลองเบิ่งครับ มาลุยดงปลาไหลครับผม ติดตามครับว่าสิหมานหรือบ่หมาน
ไม้หนองครับ อำเภอมะขามเหมือนเดิม
นี่ครับ เบ็ดโฟม เยื่อใส่เดือนที่เราแล้วครับ
ไม่ไปเลยครับ
ครับ กำลังใส่เบ็ดแล้วครับพี่น้องเอ้ย ออกมาค่ำหมดครับ5 โมงกว่าออกมามื้อนี้ ใส่เบ็ดซัวสิแล้วมื้อนี้เฮาย่างสิได้ย่างเบิ่งเบ็ด กลับเลยครับ
แต่ว่าพอแล้ว
นี่ครับ หลังนี้มีดึง
อุ้ย
เอา
เอียงอ่ะ
ดึงเขาป้าหยา
ถุงมือมีป่ะ
บ่
<laughs> ถุงมืออยู่ในรถ <laughs> ดึงดึงเงี้ยกูดึงเห็นเห็นเลย มาได้แล้วครับ ผู้ใดบอกให้ตัดสายเบ็ดเหย้าสันเนี่ย พอโตยัง บอกว่าลูกมันอีกเลย คักเถอะเนาะครับ โอ้ เอียนครับพี่น้อง นี่นะดึงคักๆนี่นะ ไปไหนล่ะ เอียนครับเอียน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  เอ้ยดึงจนเลยป้อมหมูพี่น้องเอ้ย คัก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 ครับ
เหยียดเยียนให้เหยียดคนหมู่
ยังอ่ะ หญ้าบาดมือ หุ่นหลังนั้นถือแล้วครับ โทรศัพท์ผู้ใดเยก คุณ เสียงเบ็ดถือปลาอยู่บุญ เสียงเขา ยังหญ้า
เบ็ดเกาะ
หืม
เบ็ด
เบ็ดดุดจากไก่ ปลายปลา
ปากเยียน
เหี่ยว
อยู่กอเนี่ยจริง
นะ ครู ถึงแล้วก็ได้เสียบเงี้ยครับวันนี้ เอาเบ็ดของครับ ตอนแรกก็มีแต่เบ็ดครับมีฮอตของครับ นี่ก็โปงเงี้ยเขาครับ โอ้ ตั้งแต่บ่ใส่กระเป๋ากับบ่โทษเนาะ สวัสดีครับ เมื่อคืนโอ้ยยังคักเลยครับตอนนี้อยู่หนองมะขามหม่องก้นขี้เดียนครับ เบอร์ผมนี่แหละครับ เอาเบอร์นี่เบอร์ใส่ในราชการครับเบอร์ไอ้9528นะ ก็ บ่ครับ ปลาไหลได้จักโลกว่า2โลนี่ล่ะแล้วก็มันสิได้แต่ปลากดปลากระแยงแม่นไหลแม่ ไอ้ตอนนี้อยู่ไสเนี่ยครับเนี่ย โอ้อยู่ระยองมาหาผมจะเข้าได้บ่เนี่ยตอนนี้อยู่หนองกระพอง <laughs> แม่เบิ่ง ไอ้จานผ้า ดึงปลาไหลว่าเบ็ดบาด เมื่อว่า
ครับบ่ทันกลับอยู่บ่ โอ้ยตาย โอ้โอ้โอ้ ว่านี่บอกมาเอาหมอมาต้มปลาเนี่ยสนุก
เสียงปลาผือหักตัวอยู่นั่นน่ะ ปลาเบ็ดถึกไหลอะครับ ก็พ่อได้พ้นอยู่ครับ ครับ โอ้ยเพิ่นหมานตลอดเลยซุมนั้น ครับ
หยุดครับวิดีโอ ปิดซะอีกการตัดไป
โอ้ติ โอ้หลังนี่ถือไว้อาจารย์ เร็ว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 อู้อู้อู้ ไปเร็วเร็ว สู้สู้สู้ ยังมันเลยไอ้ตัวนี้ยังมันเลย
มันเล่น
เออ
เปลี่ยนดีบางอย่าง
นี่ ตัวนี้ยังมันเลย ตัวนี้ยังมันเลย แต่ละคนเริ่มมึงได้บุ พี่น้องครับ
ตัวที่สองครับ
สู้กันยังมันเลยครับ วาย โอ
เอียน้
ยมาบ่คุ้มเลยเนาะ
เอียนโอ้เกี่ยวแขนเกี่ยวแขน
โอ้ มันก็สู้คักแค่ว่างั้นนะ นี่ครับ
เอียนคือเก่าครับ พี่น้อง
เอียนเอียน
ครับผมพี่น้อง นี่แหละครับ ย่างกลับมาครับบ่ทันได้ยามครับผมย่างกลับมาซื่อๆได้
อะไรครับ
1 2 3 4 5 6ปลาไหล6ตัวครับปลาตองตัวหนึ่งครับผม ก็เดี๋ยวนั่งพักเมื่อยจักหน่อยค่อยสิลงไปยามรอบแรกครับผม ครับ เดี๋ยวรอเบิ่งครับรอบยามว่าสิหมานหรือบ่หมาน ครับผม นี่ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา 3 ทุ่มครึ่งครับ เดี๋ยวเราก็สิไป ยามเบ็ดรอบแรกกันครับ หมดแล้วครับ พานบลงไปก่อนแล้วครับ เดี๋ยวติดตามครับผมว่าสิมานหรือบ่มาน ไปเบิ่งกันครับผม พานบว่าดึงลงไป เกาะอยู่ใต้หญ้าครับ
มันก็ดึงลุยลุยแม่งสิ มันบ่เป็นตะยูเถอะ
ว้าย
มันว่าตัว
นาน
ปลาหลุดครับ
ยามได้มาประมาณ 4-5 หลังครับหลังนี้ก็
หลุดคือเขาครับ
ปลาหลุดครับพี่น้อง มาแล้วครับ แต้มแรกครับผม คือลายดีเถอะครับ
กระสงครับ
ปลากระสงหรือ
นี่ครับเนี่ย ปลากระสงที่เบ็ดขาดนะครับขันปลานี่กินน่ะ เขาเดียวครับเพราะว่าแขวคมมากครับ แขวคมไม่ดี
ติดข้าวเดียวแล้วครับขาด ครับพี่น้องครับ นี่ก็พาพี่น้องมาเก็บเบ็ดยามเช้าครับ หลังจากที่เมื่อคืน เฮายามรอบนึงครับ ก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับฝนตกก่อนเลยบ่ได้ถ่าย
ฝนตกแห้ง
ก็ได้อยู่ได้ปลาไหลอยู่ 7-8 ตัว8 ตัวครับเมื่อคืน
ปลาหลุดครับ
มาลงหลังแรกก็เป็นปลาหลุดแล้วครับ นะครับ ติดตามเบิ่งครับว่ายามเช้าเฮาสิหมานหรือบ่หมานมื้อนี้ เอาแล้วครับ พี่น้อง
เอียงบัว
พรานนบได้จกแล้วครับ หลังแรก หลังจากที่ยามเบ็ดได้มาได้กู้เบ็ดมาได้ประมาณเกือบ40หลังแล้วครับ
โอ้เอาลูกคอกปลาไหลอ่ะ แม่นอยู่ติ
เอียนครับเอียน
ลูกคอกปลาไหลด้วยนี่ ปลาลูกคอกครับ
ครับ ลูกคอกปลาไหลว่าซั่นครับ โอ้ยบอกไปทั่วทิพย์ทั่วแดน อ๋อครับ ลูกคอกปลาไหลกับลูกคอกปลาไหลสั่น ครับพี่น้อง ปอมจมเลยครับหลังนี่ อู้ จังใดน้อน้ำขึ้นหลายเดี๋ยวเอาผู้เดียวบ่นี่ <laughs> เห็นตัวแล้วครับ โอ้ปลาไหลครับ
ขออนุญาตเก็บ
ตายแล้วครับ โอ้เก็บกันครับผม
เราเห็นแวบๆครับ เราเห็นแวบๆเมื่อกี้
ไม่ใช่ล่ะ คือมิสซิลี
โอ้กระสง
โอ้โห้
โอ ย
ปลากระสงครับ
แต่ละปลาตองว่าหันก็ได้ปลาตอง ติดกันครับ โอ้ยปลาตอง
นี่ครับ หลังติดกันนุ่งหัน ปลาตองครับ ครับพี่น้อง มีดึงๆครับหลังนี้ โอ้
หอยครับหอย
<laughs> ปลาบูครับพี่น้อง เก็บกันครับ นะครับปลาบ่หมานปานใดครับมื้อนี้แต่ก็ <coughs> ยังเก็บบ่ทันแล้วครับเบ็ดยังเหลืออีกเครื่องนึง แต่ตอนนี้พานนบเก็บหอยก่อนครับ อาหารเสริม <laughs> เป็นอาหารทางเลือกอีกประเภทหนึ่งครับ หอยเชอรี่ครับผม โอ้หอยปัง โอ้หน่วยงามๆเลยครับ ครับพี่น้อง จกอีกแล้วครับพานนบจกอีกแล้ว
ได้ละ
กำลังนำเสียกครับ
โอ้เอียนครับ
ปลาไหลเขาครับเพราะว่าเขามาลุยดงปลาไหลครับ มีแต่ปลาไหลเลยมื้อนี้ นี่ครับพี่น้อง
สรุปแล้ว
สรุปแล้วรอบเช้าได้ส่ำนี้แหล้วครับ แต่ว่าเมื่อคืนก็ได้ ประมาณ20ตัวครับรวมทั้งยามรอบแรกครับที่ย่างเบิ่งกลับคืนมาเนาะ ก็ มื้อนี้ก็ ถือว่าพอได้อยู่ได้กินครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ลาไปแล้ว สวัสดีครับ
พอได้ผล